ดวงตะเวนส่องแสง ยังแต่อายแต่เศร้า
สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกัน ในเรื่องของวรรณคดีลำนำนะครับเป็นหนังสือวรรณคดีลำนำเรื่อง กระเช้าสีดานะครับ ซึ่งในวันนี้จะเป็นตอนที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันนะครับเป็นชั่วโมงแรกที่จะเรียนวรรณคดีลำนำ นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันเราต้อง มารู้จักที่มาของเรื่องก่อนนะครับว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ สำหรับเรื่องกระเช้าสีดา นะครับกระเช้าสีดาผู้แต่งก็คือ พระสารประเสริฐ นะวงเล็บเปิดตรีนาคะ ประทีปวงเล็บปิด นะครับ พระสารประเสริฐนั้นคือชื่อยศตำแหน่งนะครับ ชื่อจริงก็คือตรีนาคประทีปนะครับแล้วเขาก็นำมาทำเป็น นามปากกา นามปากกาก็คือ ชื่อที่ใช้ในการเขียน นะชื่อที่ใช้ในการทำงานชื่อว่านาคประทีปนะครับ สำหรับพระสารประเสริฐนะครับ หรือตรีนาคประทีปเนี่ยก็ จะมีช่วงชีวิตอยู่ใน เอ่อตั้งแต่ ปี สองพันสี่ร้อย สามสิบสอง นะครับถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับซึ่ง ท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในวิชาอักษรศาสตร์นะครับภาษาไทยนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ร่วมแปลนะครับหนังสือชื่อหิโตประเทศนะครับ ซึ่ง เป็นภาษาอังกฤษนะได้ช่วยกันแปลกับ เสถียรโกเศศนะโกเศศนะหรือพระยาอนุมานราชธนนะครับช่วยกันแปลออกมาเป็นภาษาไทยและหลังจากนั้นก็ได้ทำงานร่วมกัน อีกหลายชิ้นนะครับดังนะครับงานก็มีชื่อเสียงอีกหลายชิ้นโดยใช้นามปากการวมกันว่าเสถียรโกเศศ นะเสถียรโกเศศและ นาคประทีปนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติโดยสังเขปโดยย่อของผู้แต่งเรื่องกระเช้าสีดานะครับ สำหรับเรื่องกระเช้าสีดานะครับ นักเรียนก็เป็น นิทานเรื่องหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในหนังสือรวมนิทานนะครับ แต่งเมื่อปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ แต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดร้อยแก้ว นะครับ ร้อยแก้วก็คือความเรียงธรรมดาแบบนี้นี่เองนะครับ ที่เรากำลังอ่านอยู่นี้เรียกว่าร้อยแก้ว ร้อยแก้วนะครับ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะกล่าวถึงเรื่องของลักษณะนิสัยของ ใครครับ ลักษณะนิสัยความเป็นอยู่ของพวกภูต นะ ภูตหมายถึงอะไรครับ ภูตก็หมายถึงพวกอมนุษย์ อมนุษย์ก็คือพวกที่ไม่ใช่คน นะครับ เช่น ภูตผีปีศาจ นางไม้ นะ สัตว์ใน ในป่าหิมพานต์ทั้งหลายนะครับ ก็คือในเรื่องนี้เขาจะพูดถึงพรายไม้กับพรายน้ำ นะครับ ตามความเชื่อของสมัยโบราณนะครับ รวมทั้งตำนานของการเกิดต้น กระเช้าสีดาด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับได้สอดแทรกข้อคิดไว้ดังนี้คือ เอ่อการเป็นผู้ที่ประพฤติดี นะมีคุณธรรมว่าถ้าทำแบบนี้ย่อมเป็นที่รักและก็สรรเสริญของบุคคลทั่วไปนะครับ เอาละครับ จากนี้ไปนะครับเราจะรับชม นะ และรับฟังเรื่องกระเช้าสีดานะครับ โดยเขาได้ย่อไว้ให้เราแล้วนะครับ เราก็มาฟังฉบับย่อกันนะครับ อย่าลืมฟังให้จบนะครับ เพื่อเราจะได้นำไปตอบคำถามนะครับ
เรามาฟังเรื่องกระเช้าของนางสีดากันบ้างนะคะ
ฟังกันเบื่อหรือยังล่ะเด็ก
ยังค่ะคุณตา แล้วคุณตามีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกหรอคะ
ๆมีสิอยากจะฟังกันหรือยังล่ะ
ว่าแต่คุณตาจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังครับ
อืมแล้วกล้าวกับแก้วรู้จักกระเช้าสีดาไหม
กล้าวไม่เคยได้ยินมาก่อน มันคืออะไรเหรอครับ
แก้วก็เหมือนกันค่ะ
แล้วพรายไม้กับพรายน้ำล่ะหลานรู้จักหรือเปล่า
เด็กทั้งสองส่ายหน้าด้วยความไม่รู้
มาตาจะเล่าให้ฟัง พรายไม้กับพรายน้ำเป็นภูตจำพวกหนึ่ง ภูตนั้นคือมนุษย์ไม่ใช่คนหรือสัตว์ไม่มีใครเห็นตัวแต่อาจสำแดงให้เราเห็นตัวเป็นรูปคนได้ ภูตที่เป็นพรายไม้หรือพรายน้ำกล่าวกันว่ามีตัวเล็กจิ๋วสวยงามสามารถสำแดงให้เห็นตัวเป็นรูปคนหรือรูปอะไรได้ต่างๆทั้งให้ดีหรือให้ร้ายแก่มนุษย์ได้ด้วย มีนิสัยชอบเล่นสนุกประชุมร้องรำทำเพลงกัน พรายไม้เป็นเพศชายอยู่ตามต้นไม้ในป่าพรายน้ำเป็นเพศหญิงและเป็นชาวน้ำ ทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดีถ้าใครทำดีเป็นต้นว่ามีใจเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวก็มาปรากฏให้เห็นรูปอันน่ารักสนทนาปราศัยเป็นที่สนิทสนม เป็นยังไงบ้างพอรู้จักพรายไม้กับพรายน้ำบ้างแล้วสินะ
แล้วแก้วจะเห็นตัวของพวกเขาไหม
อาจเห็นถ้าแก้วทำตัวดีๆเหมือนเด็กหญิงขันทองนพกุล
เขาเป็นใครเหรอครับ
มาตาจะเล่าให้ฟัง วันหนึ่งหนูน้อยขันทองนพกุลนึกว่าพวกพรายไม้จะพากันมาเล่นขันทองเคยได้ยินว่าพวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ตามไม่มีใครเห็นพรายไม้ได้เลยแต่ขันทองคิดว่าถ้าตนเป็นเด็กดีมีวัฒนธรรมตามแม่สอนคงเห็นพรายไม้ได้สักคราวหนึ่ง แม่สอนขันทองอยู่เสมอให้เป็นคนอารีต่อเพื่อนรู้จักเกรงใจผู้อื่นเช่นไม่หยิบฉวยสิ่งของของคนอื่นก่อนที่เจ้าของจะอนุญาตประพฤติตัวเป็นคนสุภาพอยากได้อะไรเมื่อเขาให้ก็ไม่โลภมาก ขันทองทำตามแม่สอนจนชินเป็นนิสัยเป็นที่รักสุดสวาทของแม่ เวลาค่ำเดือนหงายถิ่นของพรายไม้สว่างกระจ่างแจ้งพวกพรายไม้ได้มาประชุมกันครั้นได้เวลาเล่นสนุกนางพรายน้ำแจกกระเช้าแก่พวกพรายไม้ตัวละใบพรายไม้ตัวสุดท้ายได้กระเช้าแล้วพูดแนะขึ้นว่าควรเล่นเก็บของใส่กระเช้าแข่งกันทุกรายตกลงว่าเป็นกีฬาที่แสดงความว่องไวอันสนุกลงท้ายผู้ชนะได้รางวัลคือจับคู่เต้นรำกับนางพรายน้ำเจ้าของกระเช้าผู้สวยสด ขันทองออกจากบ้านเดินพลางดูพลางว่าจะเห็นพลายไม้บ้างหรือไม่เห็นแต่กระเช้าเล็กๆกลิ้งเกลื่อนอยู่กระเช้าเหล่านั้นพวกพรายไม้ที่เล่นวิ่งเก็บของเลิกแล้วทิ้งไว้กระจัดกระจายขันทองรู้สึกแปลกใจว่าใครเอากระเช้านิดๆเหล่านี้มาจากไหน และชอบใจที่เป็นใบเล็กๆน่าเอ็นดูมาก ขณะนั้นเป็นเวลาที่เลิกการรื่นเริงแล้วพวกพรายไม้พากันกลับส่วนพรายน้ำผู้เรียบร้อยยังกำลังเดินไปเก็บกระเช้าเพื่อมิให้รกที่ขันทองยิ่งประหลาดใจมากที่เห็นกระเช้าลอยขึ้นเองทีละใบแล้วลอยไปรวมกองอยู่แห่งหนึ่งมีอาการเหมือนคนเก็บขึ้นแต่ไม่เห็นตัวคนเห็นแต่กระเช้ายกตัวเองขึ้นความจริงนางพรายน้ำก็เดินไปเก็บตามธรรมดาหากแต่ไม่มีใครเห็นตัวได้คงเห็นแต่กระเช้า ขันทองคะเนว่าคงมีอะไรที่มายกกระเช้าขึ้นเป็นแน่และอันนั้นคงเป็นพรายไม้ที่ตนแลไม่เห็น นิสัยของขันทองชอบช่วยผู้อื่นจึงเดินไปช่วยเก็บกระเช้าตามดินแล้วนำไปรวมที่กองจนหมดและนั่งดูอยู่ให้นึกอยากไปเล่นบ้างแต่ก็ไม่กล้าหยิบฉวยกลัวเจ้าของจะว่าเอา นางพรายน้ำชอบใจความอารีและความสุจริตของขันทองขณะนั้นขันทองรู้สึกเหมือนมีมือน้อยๆเอาอะไรมาป้ายที่ตาเย็นๆแล้วก็แลเห็นตัวนางพรายน้ำสูงสักห้าสิบเซนขนาดเท่าตุ๊กตายืนยิ้มเฉ่งอยู่ตรงหน้ารูปร่างสะสวยหน้าตาหมดจดแต่งตัวเหมือนกับขันทองทุกอย่าง
สวัสดี ฉันเห็นจะเป็นคนดีนะ จึงลาเห็นท่านได้ แม่ฉันอ่านหนังสือพบเรื่องพรายไม้ เล่าให้ฉันฟัง ฉันก็นึกอยากเห็นตัวเหลือเกิน เขาว่าต้องเป็นคนดี จึงจะเห็นพรายไม้ได้ นี่ฉันเห็นท่านแล้ว ฉันก็เป็นคนดีนะ หนูเป็นคนดีทีเดียว มีน้ำใจอารีดีมาก และสุจริตด้วย ฉันชอบความอารีและความสุจริตของหนู จึงทำให้หนูเห็นตัวฉัน ฉันไม่ใช่พรายไม้ พรายไม้เขาเป็นผู้ชาย ฉันเป็นพรายน้ำ เมื่อหนูเห็นฉันได้ ก็แลเห็นพรายไม้ทั้งหลายได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้พรายไม้กลับไปหมดแล้ว เหลือแต่ฉันเก็บกระเช้าอยู่ กระเช้านี้น่ารักจริงๆ ท่านทำด้วยอะไร ฉันไม่ได้ทำมันดอก มันเป็นผลออกจากไม้เถาชนิดหนึ่ง ผลนั้นเมื่อแก่ ตอนบนแยกเป็นหกกลีบ แล้วก้านผลก็แตกกระจายออกเป็นสาแหรกหิ้วกลีบเหล่านั้น ดูรูปเป็นกระเช้าทีเดียว เดิมก็เป็นกระเช้า มีเรื่องว่า เมื่อก่อนนานมาแล้ว นางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไป กระเช้าของนางสีดาหลุดลงมากลางป่า กระเช้านั้นเป็นของวิเศษ เทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสีย จึงช่วยให้ออกราก งอกเป็นเถา แล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้ เป็นที่ระลึกถึงนางสีดา ขอฉันไปเล่นบ้างได้ไหม ได้สิที่รัก เชิญหยิบไปตามความพอใจ
ขันทองอยากได้มากๆแต่เกรงใจเขาและดูตาพลางแล้วหยิบมาเพียงใบเดียว นางพรายน้ำรู้ทียิ่งรู้สึกเอ็นดูขันทองมากขึ้นหยิบส่งให้จนเต็มทั้งสองมือน้อยๆของขันทอง
ขันทอง หนูเป็นคนดีมาก มีความอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีใจสุจริต ไม่เอาสิ่งของก่อนเจ้าของให้ ทั้งไม่โลภมาก หนูดีพร้อมทุกอย่าง ต่อไปนี้เมื่อถึงวันดีคืนดี เดือนหงายพระจันทร์เพ็ญเช่นนี้ หนูมาที่นี่อีกสิ ฉันจะทำให้หนูได้เห็นพวกพรายไม้มาประชุมกันเล่นรื่นเริง
ทันใดนั้นขันทองรู้สึกว่านางพรายน้ำยกมือมาเช็ดตาของตนแล้วก็แลไม่เห็นนางพรายน้ำอีกต่อไปและกองกระเช้าก็หายวับไปด้วย ขันทองหิ้วกระเช้าเต็มสองมือกลับบ้านเล่าเรื่องให้แม่ฟังแม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษได้เห็นนางพรายน้ำแล้วขอดูกระเช้า
ผลไม้นี้แม่เคยเห็น นางพรายน้ำนั้นรู้เรื่องดีว่าเดิมเป็นกระเช้าของนางสีดา เราก็เรียกว่ากระเช้าสีดานั่นแหละดี
แม่ขันทองก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟังแต่นั้นมาผลของเถาไม้ชนิดนี้จึงเรียกกันว่ากระเช้าสีดา สนุกไหมล่ะเด็กๆ
สนุกมากเลยค่ะคุณตา
แล้วทศกัณฐ์กับนางสีดาเนี่ยเป็นใครกันครับ ทำไมนางสีดาต้องถูกทศกัณฐ์อุ้มเหาะไปด้วย นางเดินไม่ได้เหรอครับ
เอาล่ะถ้ากล้าวอยากรู้ก็ไปอ่านวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ดูสิ
ได้ครับคุณตา
นี่ก็เย็นมากแล้วเรากลับบ้านไปกินข้าวกันดีกว่า
เอานะครับเด็กๆทีนี้เราก็ดู นะเรื่องราวของ กระเช้าของนางสีดาจบไปแล้วนะครับเขาก็ได้พูดถึง ลักษณะของ เอ่อพูด นะเรื่องเกี่ยวกับที่ครูได้เกริ่นมาตอนแรกทั้งหมดแล้วโดยที่นักเรียนไม่ต้องไปอ่าน จากบทเรียนเลยนะครับหลังจากดูจบนักเรียนก็มา ทำใบงานใบนี้นะครับโดยการตอบคำถามมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อตอบคำถามสี่ข้อเสร็จแล้วก็วาดรูปหนึ่งหนึ่งรูปนะครับเป็นรูปของกระเช้าสีดานะคุณครูก็มีรูปตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้ว นะครับในส่วนหน้านะครับเรื่องของกระเช้าสีดานะครับ ทำลงสมุดเหมือนเดิมครับแล้วส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะครับ อย่าลืมส่งงานนะครับทั้งของเก่าของใหม่นะครับจะได้มีคะแนนนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยก็จบลงแล้วนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ